ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์นะฮะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอ้ยมีใครมีแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยรูปหัวใจลอย
เฮ้ย มีบอลลูนด้วยเหรอ
<laughs> รูปหัวใจใคร wedding หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย love love
โอ้ซี นนี้ที่สนามช้างแม้
โอ love love นี่ฮะ
่
พี่บังครับ เอามาครับ ทีมงานของเราแหละฮะ ไปซื้อลูกโป่งมาหนึ่งลูกครับลอยขึ้นมาเพื่อให้กล้องเขามีอะไรจับ
โอ้ ว่าไปนั่น
แล้วคิดดูดิ คุณภาพของเลนส์เขาขนาดไหนอ่ะนั่นอ่ะ2 กิโลครึ่งนะ
ใช่ไหมไกลนะไกล
โอ้โห มันยังเห็นอีกเหรอ
เอาละฮะ การแข่งขันรุ่นที่ 3 ของ Toyota Racing Car Thailand นะฮะในรุ่นของ C65 Racing Club นะฮะ ตอนนี้นะรถแข่งนะฮะกำลังเข้าสู่ grid start แล้วนะฮะ
อ้าวแล้วพี่โมไม่พูดต่อละโอ้โธ
กำลังดูรายชื่อนี่
นี่ฮะไม่เป็นไรฮะนี่ดูบรรยากาศสดๆกันไปตรงนี้นะครับเรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่3ของการแข่งขันวันนี้ครับกับ
ครับ
C65 นะครับทำการแข่งขันทั้งหมด4รอบสนามด้วยกันครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ พี่ไก่เป็นคนดูแลขับเลสนี้อยู่นะฮะ
ครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
มา มีรายชื่อปันธพัฒน์บดินทร์รัตน์มาด้วย ในรุ่นแรกก็จะมีชื่อนี้แต่ว่ารถไม่มาลงทำการแข่งขัน
ใช่รู้สึกไม่เห็นนะเมื่อกี้
มีหรือเปล่าทำรถเสร็จทันหรือเปล่านะฮะปันธพัฒน์นะฮะ
นะ
ชีวอส
ชีวอสนั่นเองครับ โอ้โหนี่ฮะมีหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ276นั่นเขาทำอะไรฮะนั่นเขาทำอะไรครับ276เขาทำอะไรครับดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะไรครับคนอื่นเขาโยกกันใหญ่เลยครับ276ดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอ้โห นะครับ เรียกว่าเมื่อกี้เป็นรุ่นที่แบบก็ถือว่ามันนะฮะมันกันหลากหลายรุ่นเลยนะครับใครที่รอเชียร์รถเล็กๆก็ C7 ก็มานะครับไม่รู้ว่าพี่สุชาติสู้ๆผมหายหรือยังแต่ได้ข่าวมาเมื่อวานที่คุยกันบอกหายแล้วนะครับทำรถกลับมาแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็มีโอ้นี่ฮะ396ก็ คุ้นๆนะครับกลับเข้ามา น่าจะเป็น power up
เดี๋ยว
เนี่ยใช่เจ้าณัฐวุฒิอกจันทึกนะครับผมน่เราดูตรงนี้นะครับ
รอเข้าเกสตา อ๋อชะโอด
นี่ฮะเป็นไงฮะบรรยากาศสดๆนะครับสวยนะครับ อากาศเย็นๆครับที่บุรีรัมย์แห่งนี้นะครับเรียกว่าบุรีรัมย์นี่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยทีเดียว
ตอนนี้กิจการค้าต่างๆก็เริ่มจะกลับมาฟูเหมือนเดิมนะฮะ
นะฮะ ใช่ครับแต่ก็ยังไงก็ต้องไม่ประมาทการจะตกนะครับช่วงนี้มันเห็นมีการกลับมาของโรคระบาดโควิดนะครับยังไงพี่น้องทุกคนนะครับ
ช่วยกัน จ้ะ นะฮะ มันเริ่มต้นที่การปกป้องตัวเราเองแหละเดี๋ยวบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ ได้ครับ โอภาสคงทนครับพี่ป๊อปสวัสดีครับโอภาสคงทนอ๋อเขาเชียร์คุณณัฐวัฒน์นะครับเขาเชียร์โอภาสคงทนนะครับ พี่ชาติสายโมสลาลม
สลาลมเลสซิ่ง
เลสซิ่งทีมสู้ๆผมพูดให้ฮะชาโอดสู้ๆ78ครับพี่โม78เดี๋ยวดูให้นะครับเดี๋ยวดูโอ้โห
ครับ ดูนี่ดีกว่า
นี่ฮะกองเชียร์เป็นไงฮะบรรยากาศน่ารักนะครับมาเป็นครอบครัว
เฮ้ยเหมือนใครเนี่ย
นะครับ แล้วก็
เหมือนใครเอ่ย
แบบนะฮะ สวัสดีครับคุณวรายุทธครับแชร์ให้แล้วขอบคุณมากนะครับคุณวรายุทธ
ขอบคุณ คนที่แชร์ทุกคนนะฮะช่วยกันกดแชร์กันหน่อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ โอ้โหตอนนี้นะฮะเสียงบอเวอร์ในสนามมันดังไปหมดแล้วครับผมฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยฮะ ดังจริงๆฮะ ในสนามนะฮะที่ทำงานแข่งขันแบบนี้ครับต้องขอบคุณครับทีมงานมาคลายกรุ๊ปครับ
ครับ
โดยนยงครับชาญระวีมาคลายนั่นเองครับ
ครับผม
และการแข่งขันของเราเนี่ยครับได้รับการรองรับใช่ไหมครับพี่โมจาก
จาก ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยนะซึ่งส่งตัวแทนมาทั้งหมด3ท่านครับผม
ครับ ครับ ไม่ว่าเป็นพี่โชติชื่นชมครับชิปสจวนครับคุณสุรพลอารมณ์สุโขครับคุณลังสรรค์เหมือนแก้วนะครับ
จ้ะ
นี่ครับเป็นนายสนามที่ทางรยสทนะครับส่งมา
ครับ
เพื่อควบคุมครับให้ได้กฎตามมาตรฐานนั่นเองนะครับ
ครับผมเอาครับมาดูกันโอ้โหตอนนี้ แม่
โอ้โห
รู้สึกแต่ละคนนี่ยิ้มเลยนะในหมวกกันน็อกเห็นแล้วถึงหมวกกันน็อกปิดแต่ก็รู้ว่าเขายิ้ม
ใช่ ครับ นะฮะโอ้พี่โมมองเห็นกันนั้นเลยฮะ
ยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้อง
สวัสดีครับคุณปอเป็ดปัดป่วนนะครับใครเข้ามาดูนะครับสวัสดีคุณสุกฤตนะครับสวัสดีพี่กรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณณภัทรนะครับบอกว่า62สู้ๆนะครับ ได้ครับตอนนี้เดี๋ยวรอให้เรานี่มีนี่ครับ TNK
อ๋อมีพ่อ
เนี่ย
คันนี้พ่อไก่พ่อไก่
อาโหนี่ฮะกองเชียร์แม่หล่อสวยเลยนะมาโบกไม้โบกมือครับจาก R7 นะครับไอ ไดโนเสาร์ไม่ลงมาล่ะ ฮะไดโนเสาร์ลงมาเปล่า
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นนั่นแหละ
ยังไม่ออกจากถ้ำ
บอกแล้วเมื่อวานอ่ะ อ๋อเหรอเนี่ยไงเมื่อวานครับเขาจะมีไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่งครับดิ้นพล่านทั่วสนามเลยครับสงสัยมันตายครับ
มาแล้วครับรายชื่อขึ้นมาแล้ว ดูกันก่อนนะตอนนี้ดูกันที่หน้าจอเดี๋ยวเราเช็คชื่อกันมาครบหรือเปล่านะเดี๋ยวเอ่ยชื่อกัน
ผมก็อ่านคนที่ทักเข้ามาในเพจดีกว่าครับมันว่างๆนะครับสวัสดีคุณโอ้โหสวัสดีครับเดอะป๊อปสวัสดีครับคุณเอกลินนักแข่งนะครับบอกตอนแรกบอกจะมาแข่งด้วยไม่ยอมมาโป้ง นะฮะ สวัสดีครับพิธีกรครับคุณวรรณาครับคุณเฮนอะไรเนี่ยฮาสลินนะครับออยปาลิ
ครับ
ออยปาลิ
<laughs>
เอาได้
จ้ะจ้ะ
พยายามพิมพ์มาให้ผมรู้เรื่องด้วยนะบางทีผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็พูดของผมไปเรื่อยนะ
อาจจะพูดผิดพูดถอกเฮ้ยไม่ใช่
ถูก
<laughs> แก้หน่อยสิ
นี่ไงนี่ก็ผมพูดให้แล้วไงว่าคุณก็ช็อตไปดิพูดผิดพูดถูกเอ้ยพูดผิดพูดถูกเอ้ยอย่างงี้คุณก็ต้องอย่างงี้ดิแล้วผมก็บอกเอ้ยพูดผิดพูดถูกเอ้ยถูกแล้วเนี่ยคุณจะเล่นตลกแต่คุณต้องอย่างงี้คุณต้องซ้อมดิวะให้
<laughs> เออ
คุณดูบ้างไหมพระรามเก้าคาเฟ่อะผมนี่แหมแฟนประจำเลยครับเช่าแต่ก่อนนะ
สิทธิ์เชิญยิ้มฮะกับชวนชื่น
<laughs> ใช่ฮะ นี่ครับรถเยอะว้าอันนี้ฮะนี่ครับนี่ครับคนนี้ผมไม่อยากจะเปิดตัวนะครับว่านี่คือแฟนผมเองครับแฟนคนล่าสุดของผมครับ
นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห
น้องบึ้มฮะ
ขนาดเราใส่เสื้อยังหนาวเลย
<laughs> ไม่หนาวเหรอจ๊ะ
แล้วเธอเปิดอย่างนี้
นะเดินเนี่ยไม่หนาวนะกัน
ชวนขนลุก
นะ นี่คือบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับใครที่ได้มาชมที่สนามแบบสดๆเนี่ยบรรยากาศของ Race Queen นะถ้าเป็นญี่ปุ่นเรียก Race Queen นะครับที่เมืองไทยก็เรียกพิตตี้
มาขอบคุณคุณ
นะครับ อะไรครับ
วันนาใช่ไหมแชร์แล้ว
ใช่ครับ
อ่าฮะ
สวัสดีเต็กสวัสดีครับพี่ป๊อปพี่โมสวัสดีเต็กนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเต็กนี่เขาก็เป็นเพื่อนกับเจ้านิก
มาแล้วครับป้าย5 นาทีจ้า
นะครับ
อามาเร่งถ่าย take a photo ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน่อยแล้ว
อ้าว กองเชียร์ละถ่ายทันรถมันเยอะนะครับบางทีบอกโหลงไปในเดิน5 นาทีก็หมดแล้วก็จริงอะฮะมันยาวมากครับสนามแห่งนี้นะฮะ รถที่เข้ามาครับพี่โมครับรายชื่อตรงนี้ที่เห็นอยู่ทั้งหมด 35 คัน
เข้า 35 คันเดี๋ยวเราจะรายงานได้กี่คันเดี๋ยวจะเร่งนะฮะ
เดี๋ยวพี่โมได้ขานชื่อ <laughs> พี่โมบอกว่าโคตรเหนื่อยเลย
ถ่ายหน้านักแข่งหน่อยแล้วทีมโอบีมาดู
นะครับ แป๊บนึง
สีหน้าค่าตานักแข่งหน่อย
นะครับตากล้องกำลังเดินครับตากล้องค่อยๆเดินอยู่ครับเพราะมันไกลครับบินเดียวไม่ทันครับ นะครับ open
เห็น ไม่เวลามองมุมตรงเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าเหมือนใกล้ๆแถวใกล้ๆสั้นๆแต่จริงๆนะโคตรไกลฮะ
โอ้ ไกลนะครับ
หัวแถวยันท้ายแถวเนี่ย
ไกลมากนะครับเกือบกิโลนะครับ ไกลนะฮะ และจุดตรงนี้นะครับไม่ได้ใกล้ๆเลยนะครับความยาวตรงนี้ ว่ายาวมากนะครับ คือ track มันกว้างจริงๆนะ
อ่าฮะ
track มันกว้างจริง track กว้าง12 เมตรอ่ะคิดดูดิกว้างไหม โอ้สุดยอดเลย นะ เมื่อวานนี่โอ้โห เรียกว่า มาแชลเนี่ย
อ่าฮะ
เดินกันเมื่อยอ่ะ
มาแล้วครับหมายเลข250คันนี้ครับทันตกรกัมพูณอยุธยา
อ๋อกิจสตาร์ทที่2ครับกิจสตาร์ทที่ 2 นี
ปัณฑพัฒน์น่าจะมีปัญหาห่รือเปล่าโอ้ย
โอ้โหเอ้ยท่านายเนี่ยจำได้แล้วไอ้ผูกเชือกเนี่ยนะ จำได้ละจำได้ละปัณฑพัฒน์ไม่ได้เข้า
แน่นอน2 เลสแล้ว2 เลส
หยุดเลย 2 เลนละ
อ่าฮะ
รถมีปัญหาซ่อมไม่ทัน
มาอู่ข้าวอู่น้ำครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับคันนี้แหละครับ
62แฮร์รี่ควีนฮะชุติการมวยดี
แฮร์รี่ควีนครับ
นุ่นผักกาดดอง
พลังหมูกระทะของเธอ
ดองเค็มหรือดองหวานอาบน้ำเปล่า
เฮ้ยแกไม่ลงจากรถเลยเหรอโอ้โหไม่ลงอะไรชี้ไปไหนชี้ไปไหนไม่ลงจากรถเลยเหรอโอ้โห
<laughs> มาคนต่อมาครับ
ใครฮะแป๊บหนึ่งครับเดินไม่ทันครับใจเย็นๆครับ โอ้โหแฮร์รี่ควีนเนี่ยเขาเป็น fashionista ของเรียกว่าสีสันเลยนะ
441ครับรังสรรค์รมยานนท์
โอ้โหไม่ลงจากรถอีกแล้ว <laughs> รังสรรค์ลมมยานนท์สู้ๆครับพี่
ครับ
เอ้ยชาวล็อกว่ะ
ไอ
นี่ชอบ love you love you love you too <laughs> ครับ
I love you มาครับตามมาด้วยนะฮะ283ครับวันลบวงภูทร ติดสตาร์ที่6ครับ301ยงยุทธแก้วพันธ์
นี่มาพรเทพช็อคอัพครับพี่โม283 ใคร
นี่ 283วันลบวงภูทร
นี่ครับดูหน้าเขาหน่อยฮะดูหน้าเขาหน่อยครับ
นี
สวัสดีครั่บวันลบ ที่หนึ่งดีมากที่หนึ่งนะดีหนึ่งวันลบนี่ยง
หนึ่งในใจคุณ
เขาหนึ่งในคลาสซีเขาบอกอยู่แล้ว
แล้วตามมาด้วยยงยุทธแก้วพันธ์นะฮะณัฐวุฒิโอดจันทึกวัฒนาพรหมฮวบธีรพัฒน์พิมพาเรือนะฮะจักรพันธ์จันสุโรจน์วรพลสหพัฒน์ประภพธนวัฒน์โพสาจันทร์ นันทชัยทวินมาศธนโชติสุมหิรันนะฮะ
นี่ 301 นี่ครับยงยุทธแก้วพันธ์ครับสวัสดีครับพี่
นี่301นี่ยงยุทธแก้วพันธ์นะฮะ
สู้ๆครับสู้ๆเยี่ยม
grid start ที่15ครับมูฮัมหมัดฮาเรนอีแตนะฮะ grid start ที่16ครับจตุพรไกรจาก grid start ที่17ชยพลพลทองสถิต grid start ที่18โอภาสคงทน grid start ที่19เทวินมณีคำ grid start ที่20ปานเทพปานสุวรรณ นี่ครับมาแล้วชะโอดฮะชะโอด power up
โอดเอิงเอ้ย สู้ๆโอด
ชะโอดจุ๊บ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 
จุ๊บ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  power up power up โหมัน start engine แล้ว
มา grid start ที่21ครับหมายเลข101เอกชัยชันวิชัยพจน์ grid start ที่22ภูริลาภเจียมสินดี grid start ที่23มนนพภูมนไทยสงฆ์ grid start ที่24ครับอภิรักษ์ด้วงขาว grid start ที่25เจษฎาเอี่ยมคลอง grid start ที่26ธีรศักดิ์สะบัว grid start ที่27ธนิตมีวง grid start ที่28นะสมพรศรีทนทา grid start ที่29เจริญคงทน โอ้
มีคนถามว่าถึงไหมเดี๋ยวผมอ่านให้แล้วกันกิจการที่30ครับ
ต่อ
สมควรกบินคามนะครับกิจการที่31ครับนยศครับพรหมประสิทธิ์ครับกิจการ32ครับวันชัยจันทรประทีปนะครับกิจ33ก็คืออธิชัยชนะโคตรโหพี่นก34ครับเกียงศักดิ์จันตโมครับพ่อไก่ครับ35ปัญญาคนเพียรครับ
โอ้โห
อ่ะ คือบางครั้งนะฮะเพิ่งคนบอกว่ามันเดินไม่ถึงหลังใช่ครับเดินไม่ถึงจริงครับเพราะว่ารถเยอะนะครับ
ยาวจริงยาวจริง
ยาวนะครับรถเยอะแล้วก็เรามีหลากหลายรุ่นนะครับเราต้องกระชับเวลาเข้ามานะครับเพื่อความมันอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ฮะ Racing Car Thailand เข้าสู่ปีที่15นะครับนี่คือปีที่ 14
ปีหน้าปีที่ 15แบบว่าเป็นการแข่งขันที่ อมตะต่อเนื่องจัดการแข่งขันต่อเนื่องต้องบอกว่าต่อเนื่องจริงๆนะทุกปีนะไม่ว่าจะเจอมรสุมอะไรก็แล้วแต่นะเราจัดต่อเนื่อง
ครับก็เรียกว่า
ครบ 15ปีนะ
ใช่ฮะ6สนาม12 เรสนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากสปอนเซอร์แล้วนะครับยืนยันถึงการจัดแข่งขันในปีหน้า
ปีหน้า6สนาม
2000 นะแน่นอนนะครับต้อง
เดือนมีนาคมพอเอ่ยได้ยังสนามแรกวันที่
มีนาคม เท่าไหร่ครับพี่โม อ้าวพี่โมถามผมแล้วผมจะรู้ไหม
เดือนมีนาคมเดี๋ยวเราค่อยเอ่ยดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเฉลยดีกว่า
แล้ว เวลาเขาโยนอะไรมานะครับผมคู่กับเขาเนี่ยเขาชอบจะโยนเลยฮะแล้วก็ไม่ถามผมก่อนเลยนะไม่เตรียมกับผมเลยนะผมก็งงกับเขาตลอดแหละตาคนเนี้ย
<laughs> ไม่เราค่อยแย้มไงแต่แน่นอนว่าแชมเปี้ยนเดย์น่าจัดเดือนกุมภานะฮะแล้วก็เปิดฤดูกาลแข่งปีหน้าก็มีนาเราบอกแค่นี้ก่อนบอกแค่นี้ก่อน
ก็ตามเขาคนนั้นแหละเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยไอพี่โมมันเป็นอย่างเงี้ยชอบกักว่าบอกก็บอกไม่หมด
<laughs>
แต่ยังไงครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทครับพี่โม
ครับรถยนต์ Isuzu D-Max ครับผม
ล้อโลต้า by KPS Accessory ครับพี่โม
Wise Automotive Liquid ครับ
PTT Lubricant ครับ
ครับช่อง New 18 ครับ
BRC Racing Cut ครับ
NV ยางยนต์ครับ
Nitto Racing Performance ครับ
กริปบายเมกะไทย
และ ECUShop นะครับต้องขอขอบคุณครับได้รับ
ครับ ปี หน้าผู้ใหญ่ใจดีก็ยังอยู่ครบนะ
บอกแล้วครับ ยืนยันแล้วครับ ร่วมเป็นสปอนเซอร์แน่นอน
ถ้าใจดีก็ลง ad ใน Auto Spicy ด้วยนะฮะ
อ้าวเราไม่ลงเหรอ
<laughs> ลง
แหมพี่โมก็พูดไปนะครับยังไงใครที่ผลิตภัณฑ์ไหนนะครับ สนใจที่อยากจะร่วมสนับสนุนนะครับ รายการมอเตอร์สปอร์ตดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อได้นะครับ ทางรายการ Auto Spicy หรือทาง
นะ
คุณอดิศักดิ์มาซอ
จ้ะ
นะครับ
นี่ กู
Auto Spicy นี่ได้ข่าวว่าเปลี่ยนเวลาใช่ไหมฮะ
เที่ยงตรงวันอาทิตย์ใช่ช่องนิว18ด้วยโหเวลาดีๆเนี่ยวันนี้แหละวันนี้ตอนที่เราถ่ายทอดสดในเพจ
เขา
Racing Car Thailand ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตอนเที่ยงก็เปิดช่องนิว18 นะฮะตอนเที่ยงก็ดู
ครับ
Auto Spicy ทีวีรถเด็ดแล้วก็บ่าย2ก็ถ่ายทอดสดเลย
ครับ
ที่ช่องนิว18ด้วยนะฮะ
นะฮะขอบคุณผู้บริหารช่องนิว18นะครับที่เล็งเห็นถึงกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ
จ้ะ ครับครับ
ให้เวลาที่เร็วที่สุดนะครับและดีนะครับเวลาเที่ยงตรงวันอาทิตย์เนี่ย
ใช่
ตื่นมาจากวันเสาร์นะดูรถแข่งไฮไลท์มันๆแล้วก็โอ้
อืม พวกสายตี้คืนวันศุกร์เขาก็จะนั่นอยู่แล้วไงใช่ไหมสายตี้ไม่อยู่ฮะ
ชอบ ใช่ครับไม่อยู่หรอกครับวันศุกร์นะครับเพราะพี่โมเขานี่ฮะ โอ้ยลืมเลยฮะพี่โมฮะ
ว่า
Happy Father Day ครับเมื่อวานครับสวัสดีพี่โมเขาเรียกว่าอวยพรให้พี่โมคุณพ่อน้องเตชิหน่อยนะ
อ๋อ ครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนามนี้หนาวครับบอกเลยครับ แล้วก็ ใน15 ปีถ้าผมจำไม่ผิดนี่ผมเห็นได้ข่าวว่ามีเสื้อออกมาด้วยนะ เสื้อ Racing Car Thailand นะครับ
ครบ 15 ปีเขาบอกว่าเป็น
ใคร
limited
Limited ครับเรียกเป็นของสะสมแล้วกันนะครับใน
บาง
ครบรอบ15 ปี
ใส่แค่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ซักแล้วก็รีดแล้วก็แขวนไว้
เอ้ยผมไม่เอาผมจะใส่เดิน ผมจะซื้อเยอะๆเลย
อ๋อ
สวยนะครับสวยนะครับใครที่อยากได้เป็นที่ระลึกนะครับ
ส่งไม่มีค่าส่งด้วยนะเอ
ไม่มีค่าส่งนะลองไปดูครับไปดูครับมีทั้งสีดำสีขาวหรือสีน้ำเงินเนี่ยผมประมาณนี้นะครับที่ผมเห็นอยู่นะครับลองเข้าไปดูนะครับใครที่อยากได้นะครับติดต่อได้ครับ
อ
inbox เข้าไปได้เลยนะครับ ราคา200กว่าบาท
ประกาศนะ C7K
นะครับ 200กว่าบาท นะครับ
นะ
แล้วก็ไม่ได้
C17-2 Racing Truck นะฮะ
ทำเพื่อกำ
ติดทรานสปอนเดอร์มาปากมิตรด้วยครับ
ไรอะไรนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าขายเสื้อเพื่อกำไรมันไม่ใช่นะครับเราทำเป็น
C7K
ที่ระลึกเป็นของ limited นะครับให้เป็นที่สะสมนะครับ
C17-2 Racing Truck นะติดทรานสปอนเดอร์มาปากมิตรในเวลานี้ฮะ
เดี๋ยวตรงนี้นะครับ4รอบสนามด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาอ่านเพื่อนๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวทักทายครับมาเชียร์นุ่นประกาศครับคุณนาทีดีครับเชียร์น้องนุ่นกันเยอะเลยทีเดียวครับแฟชั่นนิสนะครับ
38รถแข่งเลข 383รถแข่งเลข284นะจะต้องส่วน
คุณเรนมาซี่นะครับ <laughs> อะไรครับ บอกมันอยู่ ถ้าได้ที่หนึ่งปีหน้าจะเป็นพริตตี้ใส่ชุดแฮร์รี่กับบี ได้ครับได้ครับ อ๋อเขาคุยกันเอง ไปแล้วครับ มาดูครับ ไฟแดงดับลงครับมาแล้วครับความมันในรุ่น C65 ครับกับรถแข่งทั้งหมด 35 ครับ
ในรุ่นของ Racing Club ครั
โอ้โหเฮ้ย
บโอ้ยนกบินนะโอ้ยเซ
เฮ้ยหมุนออกไปครับโอ้ย
ฟิโล
เรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับลง track ไปแล้วครับ ไม่เป็นไรเอ้ยเหมือน
เทวินมณีคำใช่ไหม312
ใช่ไหมฮะผมไม่แน่ใจครับมองไม่เห็นเบอร์ฮะ นั่นแหละครับออกไปครับแต่ไม่เป็นไรครับ นะครับมอง น่าจะใช่ครับ312ครับเทวินมณีครับ
ดริป ดริป
อ้าวที่เห็นมานี่แหละครับน้องนุ่นครับขึ้นมาเป็นอันดับ1 overall ครับ
เอาแซงธนกรนะ
โอ้โหชุติการมวยดีครับ
เอา313
อ๋อ313นะครับ313เดี๋ยว ยาวมากครับไม่เป็นไรครับดูในเกมกันดีกว่ามาอ้าวนี่อาลีควีนครับเป็นผู้นำครับอันดับ2ตามมาครับเป็น
ธนกร
ธนกรครับตกเป็นอันดับ2ครับนี่แหละฮะ
แล้วก็ รังสรรค์ลมยานนท์นี่อันดับ 3
ไล่เรียงกันมาครับ นี่อันดับนี้ครับก็เป็นยงยุทธแก้วพันธ์นะครับไล่ตามกันมาครับ โอ้โหพลังหมูกระทะครับพี่โม
มันงานใช้ได้บอกแล้ว
นี่แหละครับใครเชียร์น้องนุ่นครับมาครับ BMS เนี่ยแหละครับมาแล้วครับ
หมูกระทะนี่ช่วยได้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินครับลดน้ำหนักครับต่อยมวยครับโอ้โห ไปครับโอ้โหโอ้โหบ้านลงไป
ณัฐวุฒิโอจันทึกก็มาแล้วฮะ
นี่ครับนี่น้องผู้หญิงนะครับขับดีจริงๆครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป๋ออกไปครับเอ้ยยังไงครับหลุดออกไปครับ
ยังไงกล้องตามนะ กล้องตาม
โอ้โหยังกลับมาโอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 2-1ครับสายลมเย็นและซิ่ง
น่าเสียดายจริงๆครับ
ชัยพลพลทองสถิตนะฮะ
โอ้โหหลุดออกไปครับ ล้อแตกเลย
แกว่งเดี๋ยวดู
มาดูตรงนี้ต่อ
ถ้าล้อไม่แตกต้องล้อโลต้าสิจ้าเฮ้ย เป็นไง
ครับครับสุดยอดครับพี่โมฮะ นี่ฮะ หมายเลข62ครับเจ้านุ่นนะครับนี่เป็นผู้หญิงครับเวลาของเธอนะครับที่ทำเข้ามาได้ที่จะ2103นะครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะ
นี่ผู้หญิงนะครับ
ธนกรคำภูวนาถวิทยาก็ EK3 สีขาวรังสรรค์ยมลมยานนท์นี่ซีวิกสีฟ้านะฮะ โอ้โหผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะ
โอ้ยดึงกันมาครับนี่ครับเข้าสู่ทีหนึ่งครับ
แล้วก็ตามมาด้วยธีรพัฒน์พิมพาเรือ
โอ้โหเรียบร้อยครับ441ครับแซงมาครับ
เอารังสรรค์ขึ้นแล้วฮะรังสรรค์ลมยานนท์ขึ้นธนกรแล้ว
ยังไงฮะ เอาละครับไปนี่ครับ
2 อแล้ว2อแล้วจ้ะ
มาครับมาครับความตรงยาวๆ1 กิโลตรงนี้ครับพลังของเครื่องใส่ให้หมด
วัดกันเลยวัดกันเลย
แรงไหมแรงไหมแรงดูตรงนี้ฮะพลังของเครื่องครับ รู้สึกแม็กซิมัมของเจ้านุ่นนะครับ190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เฮ้ยเอาอะไรไปวัดโอ
โอ้ โห
้
นี่ฮะความเร็วของเธอไม่ธรรมดานะครับ
ย
high speed ตรงนี้
283วันลบวงภูทรนี่ที่4นะเอาละนี่วีออสออสออสฟ้าฟ้านี่
ออสไม่ยอมฮะ
ซีออยู่ในคลาสซี
อ้าวนี่ครับเซียนลูปเซียนลูป
ซีเอลโลฮะหมายเลข2 อยู่อันดับที่11ฮะจตุรพรไกลจากนะฮะ
จตุพรนะจตุพรไกลจักรครับจตุพรไกลจักรครับ
แล้ว 455ธนโชติสุมิรันนี่อยู่ข้างหลังนี่455มาแล้วอ้าว
อ๋อ เอาอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่โม
เออีก็มาฮะ
โอ้โหเยอะจริงๆครับไปคิดก็มีฮะนี่ฮะ
อี 92โอ้โหไปคิดก็มี
เยอะฮะพี่น้องครับ นี่ครับ
กลุ่มนี้318ใช่ไหมฮะ318อยู่อันดับที่19ครับอภิรักษ์ด้วงขาวบุรีรัมย์เจียมสินดีสมพรศรีทนทาธนิตมีวงในกลุ่มนี้เลย
นี่ฮะนี่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนี่เราพยายามจับให้หลากหลายกลุ่มนะครับพี่น้องครับเพื่อจะได้เห็นกันทั่วๆครับรถ34คันมันเยอะครับ เอามาดูกลุ่มผู้นำครับนี่ยังเป็นเหมือนเดิมครับน้องผู้หญิงคนนี้ครับ
อ้าว เฮ้ยตกไปอีกแล้วแล้วธนกรอ๋อ
ก็เมื่อกี้ก็แซงได้ก็พี่เป็นคนพูดเองครับแม่
ใช่ไหมอ๋อตกอยู่แล้วใช่รังสร รค์ขึ้นอ๋อ
ลืม
ลืม
นะครับ62ครับนี่ครับน้องผู้หญิงนะครับนี่ครับชุติการมวยดีครับ ตามมาด้วย
เมื่อคืนกินอะไรผิดสำแดงไปหรือเปล่าน้องนุ่นฮะ
ครับหลังสันลมยานนท์
แอบ ไปกินซีฟู้ดหรือเปล่า
ใช่ นี่ครับรังสรรค์ลมยานนท์ครับไม่ยอมเหมือนกันครับพยายามไล่บี้น้องผู้หญิงครับข้างหน้าครับเอาละครับเข้าสู่ทางตรงครับเอาละครับหมายเลข62ครับหมายเลข 62
วัดความเร็วกันหน้าการแซนกันอีกนิดนึง
ครับสับเกียร์กันวอกวอกวอกเลยครับนี่ฮะกองเชียร์ครับยืนติดกันขอบสนามครับสนุกจริงๆครับมาแล้วครับ1 2 3ครับตอนนี้ผมว่ามีลุ้นแน่นอนฮะ
มาแล้วครับโค้งที่หนึ่งแล้วก็วัดกันยาวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบานออกไปครับ4 4 1ครับดึงรถกลับเข้ามาได้
ได้นิดนึง ไป มาแล้วครับอันนี้
นี่อีกกลุ่มหนึ่งครับ
อันดับ6นะฮะ6 7ศิลพัฒน์พิมพาเรือจักรพันธ์จันทร์สุโรจน์ยงยุทธแก้วพาในกลุ่มนี้เลยฮะ
ครับ โอ้โหต้องมาดูตรงนี้ครับตอนนี้มันลุ้นจริงๆครับพี่โมครับเพราะว่า
วัดกันอีกแล้ว1 กิโลกว่าๆน้องนุ่นก็ยังทำได้ดี
ผม ว่า ใช่ครับโอ้โหน้องนุ่นครับมาแล้วครับ นี่เป็นผู้หญิงครับที่ฝีไม้ลายมือดีตลอดเลยนะครับแหมชุติการมวยดีครับ
เวลาดีนะตอนนี้นะ2 นาที 02สำหรับชุติการมวยดีนะฮะเบสหลับเขานะฮะความยาว 4.554
และบอกเลยครับสนามนี้ตัดสิน
แต่รังสรรค์ลมพยานนท์เร็วกว่าครับเขาก็มาคืนแน่นอนครับเพราะรอบตะกี้เขาวิ่ง2 นาที 01นะฮะ
เอาโหแจกได้ครบที4ครับรังสรรค์ลมยานนท์ครับตอนนี้น้องนุ่นตกไปครับเอายังไงครับน้องนุ่นจะเอาคืนในท้องที5ได้ไหมเข้ามาข้างในครับยังไม่ได้ครับตอนนี้รังสรรค์บังไว้ครับรังสรรค์บานออกไปครับรังสรรค์ออกไปครับดึงก็กลับเข้ามาครับหมายเลข441ครับพี่โมครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับน้องนุ่นจะเอาคืนได้ไหม
แล้วก็ ธนกรกัมพูนัทยานี่จาก1นี่มาอยู่3แต่ว่าเขาจะประคองที่3ได้นานแค่ไหนเดี๋ยวมาดูนะฮะ
โอ้โหสวัสดีคนดู
หรือว่าเขาจะขึ้นไปอยู่2ได้หรือเปล่า
โอ้โหคนดูพันคนแล้วครับพันกว่าคนนะครับที่ดู live streaming ครับมาลุ้นกันเอ้าน้องนุ่นจะโดนอีกตำแหน่งแล้วครับน้องนุ่นยังไงครับโอ้โหตอนนี้250ครับขึ้นมา
นี่แหละครับเอาละครับธนกรได้ที่2 แน่นอนครับโอ้
โอ้โหนุ่นเสียตำแหน่งครับเสียสมาธิลงไปนิดนึงครับแหมน่าเสียดายจริงๆครับ250ครับ
ย
พันธกรครับขึ้นมาเป็นระดับ2อครับแล้วนุ่นครับโอ้โหตกลงไปฮะ
ขึ้นมา แล้วกำลังที่จะไปคั่วอยู่กับรังสรรค์ลมพยานนท์ที่อยู่ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวมาดู
ดูครับดูครับดูครับดูหมวกกันน็อกครับดูหมวกกันน็อกครับหันมองเจ้านุ่นเลยครับหมายเลข 250ครับเฮ้ยจะบังลายนุ่นครับดูครับดูกระจกเฮ้ยไม่ได้หรอกนุ่นนี่เขาที่12วันนายต้องเข้าอย่างนี้ฉันต้องบังเธออย่างนี้เธอไม่สามารถได้หรอก
เวลาตอนรอบนิดนึง เฮ้ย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  เฮ้ย เข้าสวยกว่าครับธนกรกับภูนันยาเข้าสวยกว่านะ
เอาแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับน้องนุ่นแตกคืนได้หรือไม่น้องนุ่นรถแรงกว่าน้องนุ่นรถแรงกว่ามาแล้วครับบังปิดลายครับโอ้โหมันครับเดือดครับโอ้โห62ครับน้องนุ่นไม่ยอมครับ
แซงกลับได้อีกหนึ่งรอบนะสำหรับน้องนุ่นซึ่งความแรงของรถนี่เหนือกว่าแต่ว่าการเข้าโค้งเนี่ย รัตกรนี่สวยกว่า
มาดูตรงนี้ครับว่ายังไงครับนุ่นครับนุ่นกำลังเป็นที่2อครับจะยอมไม่ยอมครับไล่อยู่ครับที่1นี่ไปแล้วนะรังสรรค์ลมพยานนท์นี่ไปไม่รอใครเลย
ไร้แรงกดดันนะฮะ
เอาแล้วมาดูลุ้นตรงนี้ดีกว่าครับจับตาดูให้ดีครับ BMS ตรงนี้ครับ
แล้ววันลบวงภูทรนี่ไม่พูดไม่ได้นะอันดับที่4นะฮะตามไป
มันไม่อยู่ในเกมครับนู่นครับอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆครับมาดูคู่นี้อยู่ครับอยู่ยังไงครับ250ครับบอกเฮ้ยแหมเมื่อกี้พลาดไปนิดเดียวเองตรงทางตรงเดี๋ยวฉันจะแซงเธอคือในโค้งให้ดู
นี่ไงออสฟ้าออสฟ้า
T4 เมื่อกี้ก็แซงได้ตรง T4 ใช่ไหมโอ้แต่ตอนนี้นุ่นยืดไปแล้วครับ
แต่ดูความเขาเรียกว่าการจับพวงมาลัยของน้องนุ่นตอนนี้รู้สึกมีความมั่นใจนะเห็นเลยนะ
ครับ
โอ้โหดู
เอาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มกระชั้นเข้ามาเรื่อยๆครับเมื่อกี้นุ่นพลาดตรงจุดตรงนี้นะครับลองดูครับว่ายังไงครับ250ไล่กดดันออกไปครับแม่แฮร์รี่ควีนของเธอครับแฮร์รี่ควีนครับตอนนี้พยายามหนีออกไปครับ250ไล่กดดันหน้าดูเลยครับมาแล้วครับนี่ครับอันดับหนึ่งครับเอ้านุ่นออกไปแล้วนั่นแหละครับนั่นแหละครับบอกแล้วครับกดดันเข้าไปเรื่อยๆครับไล่บี้ครับ
เป็นไงอันนั้น เอาละครับไล่เข้าไป
ไล่บี้จี้เข้ามาแล้วครับนุ่นจะทนแรงกดดันได้ไหม
โยกซ้ายโยกขวานะโยกซ้ายโยกขวานิดนึงฮะ
นุ่นทนแรงกดดันได้ไหม ไม่เอาแล้วครับ 250บอกว่ามาใส่ให้หมดแล้วครับเหลือไม่อีกกี่โค้งแล้วครับ
ปัด ต้องป่วนนู่นนิดนึงนะ
คุณผู้ชมครับนี่คือรอบสุดท้ายครับถ้าพลาดก็พลาดแล้วพลาดเลยนะครับเอาแล้วครับเรามาจับตาดูครับคู่นี้ครับอันดับ2อครับเขาอยู่ในคลาส A ทั้งหมดเลยครับ1 2 3ครับ
เอาแล้วติดรถชาแล้วติดเปอร์โยเอาเปอร์โยหลบแล้ว
นี่ครับหมายเลข 441 ครับ หลบให้ครับหลบให้ครับไม่เป็นไรครับหลบให้ครับเอาแล้วครับเข้าสู่ที่11ที่12แล้วครับ
หลบ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับนี่ครับอันดับ1อันดับ2และอันดับ3ครับพี่โบ
เอาละครับอันดับหนึ่ง overall ครับรังสรรค์ลมยานนท์ฮะรถแข่งหมายเลข441อันดับที่2ชูติการมวยดีอันดับที่3ธนกรกัมพูณอยุธยา
โอ้โหนี่ครับเจ้าชะโอดโอนเอยครับ 396ครับเข้ามาแล้วครับขี่เข้ามาโอ้โหแซงหน้าเลยครับแซงในโค้งที่12ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ
จะโอด กับธีรพัฒน์พิมพาเรือ
โอ้โหเข้ามาเป็นอันดับ5ครับแม
โอ้โห ครับอันดับ4วันลบวงภูธรอันดับที่5ณัฐวุฒิโอจันทึกอันดับที่6ธีรพัฒน์พิมพาเรืออัน
่
สุดยอดจริงๆไม่
มันแม่พี่โมแซงโค้งที่12 อ่ะ
โอ้โห
เจ้าโหจะโอดเอิงเอยฮะแม่ power up ส่งเข้าประกวดฮะ
คือเขาตัดลายโค้ง
ดีกว่า
ได้ดีกว่าแล้วก็คือคมกว่านะไม่ถึงกับบานออก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าธีรพัฒน์ลึกครับลึกแล้วมันก็ไปเลยฮะหลุดไป นี่ครับไล่กันเข้ามาครับนี่ยังไม่หมดนะครับยังค่อยๆทยอยเข้ากันมาครับ นี่ครับนี่พ่อไก่นะครับพ่อไก่ครับหมายเลข10นี่ฮะเกียงศักดิ์จันทโมกนะครับอยู่ที่
โอ้โหมันหยดย้อยมันหยดย้อยเหมือนขาหมูนางรอง
20 นะฮะนี่ครับอ้าวสีเอลูปจะเข้าแล้วครับคือมันลุ้นยังไม่จบนะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะครับนี่ทยอยเข้ากันมานะครับ
<laughs>
สนุกนะฮะสนุกกันครับความมันแบบนี้ครับมีที่เดียวเท่านั้นแหละครับ Toyo Tire Racing Car Thailand นะครับ
ครับฤดูกาลหน้านี่เรียกว่าโปรแกรมการแข่งออกแล้วจ้า
เดี๋ยว
<laughs> อุบไว้ก่อน
จะบอกนะครับเรียกว่ามันจริงๆเดี๋ยวรุ่นต่อไปใครที่ถามถึงรถเล็กๆครับ C7 นะครับมิล่าของพวกคุณมาแล้วนะครับมิร่านะครับ ใครที่อยากดูหมู่บ้านเพนกวินนะครับนี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะครับ The Winner ของเราครับหมายเลข 441 ครับรังสรรค์รมยานนท์ครับ
โอ้ขอบคุณแก้วนะ
ยินดีกับนักแข่งด้วยนะครับ
ขอบคุณแก้วกาแฟสองแก้วนะครับนี่ ขอบคุณครับ
โอ้ยเหนื่อยฮะ นะครับสนุกจริงๆนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆมาดูที่สนามดีกว่าครับมันแน่ๆนะครับ ยังไงก็นี่ครับรายชื่อขึ้นมาตรงนี้ครับไล่เรียงไปครับตามลำดับตามนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำกันสักครู่เดียวดูไฮไลท์มันๆแล้วกลับมาสนุกกันต่อครับผม